พ่อชอบบ่นปวดเข่าปวดหลัง แต่พ่อก็ไม่ชอบทานยา อย่าว่าแต่เรื่องผ่าตัดเลย หาหมอพ่อยังไม่ยอมเลย
บางวันนะจะปวดมากกว่าเดิมด้วยนะ ถ้ากินยามากๆนะ ฉันก็กลัวจะโรคอื่นเนี่ยมันจะตามมา ตอนนี้กังวลไปหมดเลยอะ
บ้านเนี่ยเต็มไปด้วยยาแก้ปวดทุกชนิด น้ำมันทุกชนิด ฉันเนี่ยหมดเงินไปเยอะมากเลยนะครับซื้อยาแก้ปวดพวกนี้มาทาเนี่ย
การที่ต้องอยู่กับอาการปวดกระดูกแล้วก็แบบข้อเนี่ยนะเป็นเวลา5 ปีเลยนะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่แบบนอนก็ไม่หลับสนิทนะในช่วงที่พีคมากๆนะฤดูกาลเปลี่ยนเนี่ยอาการปวดต่างๆเนี่ยมันก็แบบจะรุนแรงมากขึ้นน่ะ
นี่คือผลเอ็กซเรย์ของผมครับ หมอบอกว่าอาการเนี่ยหนักมาก อาการของภรรยาเนี่ยดูดีกว่านิดหน่อย แต่ก็อันตรายเหมือนกัน มันเจ็บนะครับตั้งแต่ช่วงไหล่เนี่ยนะครับ ยาวลงไปถึงส้นเท้าเลยครับ ต้องใช้งานนวดวันละ1 ชั่วโมงทุกคืน ผมคิดว่ามันจะดีขึ้น แต่มันก็ไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ เราทั้งคู่เนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานด้วยความเจ็บปวด
Solution ทางโภชนาการชั้นนำที่แนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญหลายคนในปัจจุบัน เนื่องจากมีประสิทธิภาพโดดเด่นในการลดอาการปวดกระดูกและข้อก็คือ HaLyn CanXi ซึ่งเป็นน้ำนมเหลือง เฉพาะสำหรับผู้ที่มีโรคกระดูกและข้อ ด้วยน้ำนมเหลืองนี่นะครับที่นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกา จึงเป็นส่วนผสมที่โดดเด่นและหายากทำให้ HaLyn CanXi ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ลดความเสี่ยงของการติดเชื้อ และการป้องกันทางเดินอาหาร นอกจากนี้ฮาลีนยังมีสูตร CCT คือโคลีน คอลลาเจน และทอรีน จากอเมริกา ซึ่งในขณะคอลีนและทอรีน มีบทบาทในการรักษากระดูกและสภาพข้อต่อ ความยืดหยุ่นที่เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ และสนับสนุนการสร้างและฟื้นฟูเนื้อเยื่อของกระดูก คอลลาเจนทำให้การยืดหยุ่นและความแข็งแรงแก่กระดูกทำให้กระดูกแข็งแรง ยืดหยุ่น และทนต่อความเสียหายของข้อต่อ
ถ้าไม่ใช่เพราะนม HaLyn CanXi ตัวนี้นะ ฉันกับสามีเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเดินได้ตามปกติในตอนนี้เลยนะ ตั้งแต่หมอแนะนำ HaLyn CanXi ตัวนี้นะโรคกระดูกและข้อของฉันและก็สามีนะก็ดีขึ้นเลยนะ ไม่ปวดแล้วก็ไม่เจ็บแล้วแบบแข็งแรงขึ้นน่ะอย่างเห็นได้ชัดเลย ยกของหนักๆนี่นะก็ได้มากขึ้น ตอนนี้มีความสุขมากๆเลยอะ
ใจประทับใจมากเลยค่ะ ฮาลีนนี่ทำให้ป้าสุขภาพดีนะคะ แข็งแรงปวดหลังปวดไหล่นี่ไม่เคยปวดอีกแล้วล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าอายุจะทีมงานของฮาลีนมากเลยนะคะ
คอเลสตรัมเฉพาะทางแคลเซียมฮาลีนสำหรับผู้ที่มีกระดูกและข้อมีประโยชน์ 4 ประการ ประการแรกช่วยลดความเจ็บปวดของผู้ป่วย ประการที่ 2 ฟื้นฟูบริเวณกล้ามเนื้อและกระดูกที่เสื่อมโทรมประการที่ 3 คือการเพิ่มความสามารถในด้านการอักเสบและการที่ 4 คือการช่วยให้ผู้ป่วยเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้น ในฐานะผู้เชี่ยวชาญ ผมหวังว่าแคลเซียมฮาลีนจะมีวางจำหน่ายอย่างแพร่หลายมากขึ้น เพื่อให้ผู้ป่วยกระดูกและข้อสามารถปรับปรุงสุขภาพของตัวเองได้อย่างรวดเร็ว
แค่เพียง7วันเท่านั้นครับ อาการบวม อาการปวดตามนิ้วมือนิ้วเท้าลดลง แต่ผมก็ยังคงดื่มต่อไปนะครับ ทุกวันวันละ1แก้ว หลังจากนั้นเนี่ยประมาณ1เดือน ผมรู้สึกประหลาดใจมากนะครับ ร่างกายของผมแข็งแรงขึ้นมากเลย เข่าก็ไม่เจ็บ ข้อไม้ข้อมือก็ไม่เจ็บ มันง่ายมากนะครับ ที่ผมจะลุกขึ้นนั่ง แล้วก็เดินขึ้นบันไดหรือออกกำลังกายเบาๆ ตอนนี้ผมไม่กังวลอะไรแล้วครับ ผมมีความสุขมากเลย นานแค่ไหนแล้วที่ผมไม่ได้รู้สึกดีแบบนี้ ผมรักชีวิตของผมตอนนี้มากเลยครับ
ผู้สูงอายุไทยจำนวนมากเชื่อในการใช้ HaLyn CanXi ในแต่ละวัน และได้รับผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม มาดื่ม HaLyn CanXi 1ถ้วยทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดีของกล้ามเนื้อและกระดูก